สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ทันไรนะจ๊ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่าในคลิปนี้นั้นน้องลิซ่าของเรานั้นสร้าง Impact ในวงการแฟชั่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วละจ้าเพราะว่าทางเว็บไซต์ของ Teen Vogue เนี่ยเขาเขียนถึงน้องลิซ่าของเราแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเหมือนว่าเป็นผู้นำเทรนด์แล้วก็เป็นผู้เปลี่ยนเทรนด์แฟชั่นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะซึ่งภาพล่าสุดที่น้องลิซ่าของเราอัพไปเดินเที่ยวเล่นกับน้องลงน้องเลิฟแถวๆสถานีรถไฟนั่นแหละเป็นเหตุสังเกตได้นั่นเองจ้า ซึ่งต้องบอกว่าบทความในรอบนี้นั้น เขาเขียนถึงน้องลิซ่าของเราว่าลิซ่า blackpink อาจเปลี่ยนเกม และแนะนำผู้เล่นใหม่ในหอเกียรติยศรองเท้าผ้าใบ Adidas Bermuda นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งประมาณว่าเขาบอกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยจะทำให้วัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยมาตามเทรนด์รองเท้าตัวนี้ ซึ่งเขามีการอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะจ๊ะ เพราะว่ารองเท้าผ้าใบ Adidas Samba ครองวงจรเทรนด์สำหรับความรู้สึกที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ก็คือเหมือนแบบครองใจคนมายาวนาน แล้วก็มีคนดัง แล้วก็มีผู้ทรงอิทธิพลดาราสไตล์ street และคนทั่วไป เช่นผู้อ่านทุกคนและฉันต่างก็มีรองเท้าเรียบง่าย ที่มีแถบ 3 แถบที่จดจำได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตาม แต่ลิซ่าอาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น ในการถ่ายโอนภาพอินสตาแกรมใหม่ของลิซ่าทิ้งแซมบ้าไป แล้วหันไปหาเบอร์มิวดาสีชมพูพาสเทล ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเขาก็บอกว่ารองเท้านี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับรุ่นแซมบ้าโดยมีแถบ 3 แถบและนิ้วเท้ากลมเหมือนกัน แต่มาในหนังกลับไม่ใช่หนัง และมีกลิ่นอายที่นุ่มนวลและอ่อนหวาน ซึ่งเข้ากับสไตล์ของน้องลิซ่าของเราได้อย่างลงตัว รองเท้าผ้าใบเนี่ยก็ใช้งานได้เช่นกันนะจ๊ะ ซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยสวมกางเกงสีดำทรงกลมมี hood และก็แจ็คเก็ตโดยโพสท่าบนชานชาลารถไฟ โดยมีสุนัขของเธอสวมชุดที่พอดีตัวคล้ายกันเยี่ยมเลย อะไรแบบนี้มีการชมน้องเลิฟแล้วก็ taste ของน้องลิซ่าที่แต่งตัวให้กับน้องเลิฟออกมาได้ mix and match กันระหว่างคุณแม่คุณลูกนั่นเองนะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกต่อว่าทั้งรองเท้าแซมบ้าและเบอร์มิวดายังคงได้รับความนิยมอย่างสูงและเป็นที่ต้องการ และสีที่คุณต้องการก็หาได้ยาก วงเล็บเพิ่มเติมดูเหมือนว่าคู่ที่แน่นอนของลิซ่าจะมีจำหน่ายผ่านทาง Farfetch และผู้ค้าปลีกเท่านั้น ซึ่งก็มีการขายของเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะ โดยเขาก็บอกต่อกันไปอีกว่ามันสมเหตุสมผลแล้วที่ลิซ่านั้นจะสนใจ Adidas เพราะว่าสาวๆวง blackpink เคยปรากฏตัวในแคมเปญของแบรนด์มาก่อน และมักพบเห็นพวกเขาสวมรองเท้า Adidas บ่อยครั้งในปี 2022 นี้นั่นเองจ้า แล้วก็เขาปิดท้ายไปด้วยว่า รองเท้าผ้าใบ Adidas สุดคลาสสิกคู่นี้ยังคงเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับเด็กผู้หญิงทุกปี ดูเหมือนว่าแซมบาสจะไม่หายไปในเร็วๆนี้ แต่ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ในปี 2024 แล้วก็ทำไมไม่ลองดูจากลิซ่าแล้วลองเบอร์มิวดาดูล่ะจ๊ะอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ ดูเหมือนแอดเนี่ยจะพากเกินเบอร์ของเขาไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาก็ยกน้องลิซ่าของเราเนี่ยมาหลายๆ ครั้งแล้วนะสำหรับ Teen Vogue ที่มีการเขียนถึงน้องลิซ่าหลายครั้งแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดตามช่องแอดมาเนี่ยก็จะมีการนำข่าวดีๆแบบนี้มาฝากกันบ่อยๆนั่นเองนะเพื่อนๆนะ ซึ่งต้องบอกว่าน้องลิซ่ามีผลกระทบต่อไม่ว่าจะเป็น Teen Vogue หรือ Vogue ธรรมดาก็คือทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นนะจ๊ะ โดยรอบนี้นะถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเขาจะมีการเปรียบเทียบรองเท้า 2 รุ่นเบอร์มิวดากับแซมบ้านั่นเองนะจ๊ะว่าคนอาจจะเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วน้องลิซ่าใส่เบอร์มิวดา ก็เป็นการแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็มีการแปะภาพขายของไปอีกนะจ๊ะ ก็คือเขาน่าจะรู้แหละว่าถ้าเกิดยิ่งโฟกัสไปที่รองเท้าแล้วถ้าเกิดบอกรุ่นที่ชัดเจนแบบนี้จะโซเอาแค่ไหนพอน้องลิซ่าสวมใส่จะหยิบจับอะไรก็โซเอายังไงล่ะจ๊ะก็ต้นยันแขนแบบถล่มทลายกันอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนอีกข่าวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ยังคงอยู่ที่วงการแฟชั่นพอน้องลิซ่าของเรานั้น top ตลอดอยู่แล้วนะจ๊ะล่าสุดก็มีการรายงานออกมาแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปติดอันดับ Top Fashion Influencer of the Year ประจำปี 2023 บน Instagram แล้วก็เขาบอกว่าเป็นการรวมกันของทุกแบรนด์ที่ใช้งานอยู่ ซึ่งน้องลิซ่าของเราไปติดอันดับที่ 7 นะจ๊ะ โดยค่า EMV อยู่ที่ 127 ล้าน EMV สำหรับ Celine Bulgari เท่านั้นแค่ 2 แบรนด์กับกิจกรรมแคมเปญต่างๆที่ใช้งานอยู่ และก็ไม่เพียงเกี่ยวกับ Hashtag โพสต์โฆษณาเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับจำนวนกิจกรรมที่เข้าร่วมในปี 2023 และโฆษณาแคมเปญที่โพสต์บน Instagram ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โดยสถิตินี้เนี่ยเขานับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 6 ธันวาคมนี้นั่นเองนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราตอนอยู่กับ YG เนี่ยก็ได้ออกงานน้อยไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่หลังจากอิสระจะเห็นว่าใครชวนอะไรไปไหนเนี่ยน้องลิซ่าก็จะไปปรากฏตัวได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นหลังจากปีนี้เป็นต้นไปที่สัญญาณมีการเปลี่ยนใหม่ให้สาวๆของเรานั้น ได้รับอิสรภาพมากยิ่งขึ้นแอดก็มั่นใจว่าค่า EMV ปีหน้านั้นน่าสะพรึงแน่นอนเพื่อนๆเพราะน้องลิซ่าของเราก็พา Celine และก็ Bulgari ที่เคยเป็นแบรนด์ที่อาจจะแบบเจาะกลุ่มคนนู้นคนนี้ทำให้การขายเนี่ยไปทุกเพศทุกวัยได้อย่างมากขึ้นผ่านตัวน้องลิซ่าของเรา ต้องบอกว่า 2 แบรนด์นี้ฉลาดที่หยิบยกน้องลิซ่าที่มีความยูนิเซ็กด้วยนะ แล้วก็มีผู้คนรักทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเพศไหน วัยไหนด้วยนั่นเองจ้า ก็คือจ้างคนเดียวครบจบได้ทุกลุคได้ทุกสไตล์ไม่ว่าจะเท่จะหล่อจะสวยจะเซ็กซี่จะเปรี้ยวจะแบบ cool ยังไงก็ตามน้องลิซ่าขายให้ได้หมดเลยจ้า น่ารักก็ได้นะ บอกก่อน <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ขอตัวมากันประมาณนี้ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย